insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News Podcast กลายเป็นเผือกร้อนที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติต้องรับไปดำเนินการโดยด่วน เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก หกต่อสาม เสียง ให้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ต่อ เนื่องจากเห็นว่ายังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ครบ แปด ปี ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ โดยให้เริ่มนับวาระการดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลใช้บังคับ คือวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นไปตามคำชี้แจงของบิ๊กตู่ที่ระบุว่าเป็นนายกขาดตอนตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บังคับใช้ แต่คำว่านายกขาดตอนกลายเป็นวันพันหลักเมื่อถูกนำไปเทียบกรณีเข้ารับตำแหน่งนายกปี หกสอง โดยประยุทธ์แจ้งบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินกับปปช.ทว่ากลับไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณะ โดยอ้างว่าเป็นไปตามพรปปปช.ฉบับใหม่ปี หกหนึ่ง มาตรา หนึ่งร้อยห้า ที่กำหนดข้อยกเว้นว่าหากเข้ามารับตำแหน่งเดิมต่อเนื่องกันในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งเดือน ไม่จำเป็นต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินซ้ำอธิบายให้เข้าใจง่าย คือศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าบิ๊กตู่มีสถานะนายกขาดตอน ให้เริ่มนับเมื่อรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มีผลบังคับใช้ แต่ปปช.เห็นว่าบิ๊กตู่เป็นนายกต่อเนื่อง จึงใช้ช่องตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า ให้ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเป็นหลักฐานไว้ได้ แต่ไม่ต้องเปิดเผยต่อสาธารณะ เมื่อ ห้า ตุลาคม หกห้า ที่ผ่านมา นิวัฒน์ชัยเกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการปปช.ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นการตีความกฎหมายคนละฉบับ และปปช.ดำเนินการตีความก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย อย่างไรก็ดีเมื่อมีประเด็นขึ้นมา ต้องให้เจ้าหน้าที่ปปช.สังเคราะห์เรื่องก่อนนำเสนอที่ประชุมคณะกรรมการปปช.อีกครั้ง เพื่อชี้ขาดว่าตกลงแล้วต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของพลเอกประยุทธ์หรือไม่ เนื่องจากที่ผ่านมาคณะกรรมการปปช.มองว่าเป็นการดำรงตำแหน่งต่อเนื่องกัน ไม่จำเป็นต้องประกาศเปิดเผยนอกจากพลเอกประยุทธ์แล้ว ยังมีรองนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลคสช.อีกอย่างน้อย ห้า รายที่ดำรงตำแหน่งต่อเนื่องกัน และไม่ได้มีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สิน กรณีเข้ารับตำแหน่งเมื่อปี หกสอง ได้แก่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกวิษณุเครืองาม รองนายก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ดอนปรมัตถ์วินัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และพลเอกชัยชาญช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ลองย้อนดูกรุสมบัตินายกและห้ารัฐมนตรียุคคสช.ดูว่าแต่ละคนอู้ฟู่กันเท่าไหร่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแจ้งปปช.ช่วงเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเมื่อปี ห้าเจ็ด ระบุว่ามีทรัพย์สินรวมคู่สมรสทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านหกแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบห้า บาท มีหนี้สินทั้งสิ้น หกแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท เป็นของพลเอกประยุทธ์ หนึ่งร้อยสองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท ได้แก่เงินฝากหกบัญชี ห้าสิบแปดล้านเก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสอง บาท เงินฝากทุน เก้าแห่ง ยี่สิบสามล้านเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบ บาท ที่ดินสองแปลง สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โรงเรือน สองล้านบาท ยานพาหนะสี่คัน สิบเอ็ดล้านแปดแสนบาท ทรัพย์สินอื่นสี่รายการ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท นางนราพรจันโอชา คู่สมรส มีทรัพย์สิน ยี่สิบหกล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสอง บาท ได้แก่เงินฝากหกบัญชี เจ็ดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสอง บาท ที่ดินสามแปลง หนึ่งแปลงรวมกรรมสิทธิ์กับผู้อื่น ห้าล้านสามแสนห้าหมื่น บาท โรงเรือน สองล้านบาท ยานพาหนะหนึ่งคัน สามล้านห้าแสนบาท ทรัพย์สินอื่นหนึ่งรายการ เจ็ดล้านห้าแสนสองหมื่นบาทโดยที่เป็นประเด็นฮือฮา คือพลเอกประยุทธ์แจ้งว่าพันเอกประภัสจันทร์โอชา หรือบิดา อายุ แปดสิบเก้า ปี มอบเงินจำนวน ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทในการขายที่ดิน จากยอดการขาย หกสิบ ล้านบาท ให้กับพลเอกประยุทธ์ เนื่องจากเป็นบุตรชาย มีสิทธิอย่างสมบูรณ์ในการดูแลเงินจำนวนนี้ ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องของผู้รับโดยพลเอกประยุทธ์ได้แบ่งเงินก้อนนี้ให้บุตรสาวสองราย พลเอกปรีชาจันทร์โอชา น้องชาย อดีตปลัดกระทรวงกลาโหม รวมถึงพี่น้องรายอื่นๆ นายประคันจันทร์โอชา และพลตำรวจเอกประกายเพชรจันทร์โอชา สำหรับบริษัทที่รับซื้อที่ดินของบิดาพลเอกประยุทธ์ วงเงิน หกร้อย ล้านบาท คือบริษัท หกสิบเก้า Property จำกัดเป็นหนึ่งในบริษัทเครือของนายเจริญสิริวัฒนภักดี เจ้าสัว เจ้าของธุรกิจเครือช้าง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แจ้งปปช.ช่วงเข้ารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครั้งแรก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระบุสถานะ โสด มีทรัพย์สินทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ไม่มีหนี้สิน พลเอกประวิตรถูกร้องเรียนเรื่องสวมใส่นาฬิกาหรูอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด เรือนในช่วงดำรงตำแหน่ง โดยพลเอกประวิตรชี้แจงต่อสังคมตลอดว่าเป็นนาฬิกาที่ยืมจากเพื่อน จนนำไปสู่การไต่สวนข้อเท็จจริงของคณะกรรมการปปช.แต่ท้ายที่สุดคณะกรรมการปปช.มีมติตีตกข้อกล่าวหา กรณีร่ำรวยผิดปกติ และกรณีรับทรัพย์สินเกิน สามพัน บาท นายวิษณุเครืองาม แจ้งปปช.ช่วงเข้ารับตำแหน่งรองนายกครั้งแรกเมื่อปี ห้าเจ็ด ระบุว่ามีทรัพย์สินรวมคู่สมรส หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท มีหนี้สินทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่ร้อยห้าสิบ บาท เป็นของนายวิษณุ เจ็ดสิบแปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท เป็นของคู่สมรส นางวชราภรณ์เครืองาม ทรัพย์สิน สามสิบแปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา แจ้งปปช.ช่วงเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ครั้งแรกเมื่อปี ห้าเจ็ด มีทรัพย์สินรวมคู่สมรสทั้งสิ้น สามสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ไม่มีหนี้สิน เป็นของพลเอกอนุพงษ์ ยี่สิบเจ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท นางกุลยาเผ่าจินดา คู่สมรส มีทรัพย์สิน สิบล้านสามแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบ บาท นายดอนปรมัตถ์วินัย แจ้งบัญชีทรัพย์สินแก่ปปช.สมัยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เดิม อย่างน้อย สี่ ครั้ง ได้แก่ช่วงเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ช่วงพ้นตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศ ช่วงพ้นตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศครบหนึ่งปีช่วงเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ โดยครั้งหลังสุดแจ้งเมื่อปี ห้าเก้า ระบุว่ามีทรัพย์สินรวมคู่สมรสประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ไม่มีหนี้สินนายดอนเคยถูกคณะกรรมการการเลือกตั้ง วินิจฉัยว่าอาจเข้าข่ายขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรี กรณีนางนรีรัตน์ปรมัตถ์วินัย คู่สมรสถือครองหุ้นบริษัท ปานะวงศ์จำกัด และบริษัท ปานะวงศ์รีแอลทีจำกัดเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีการโอนหุ้นเกิน สามสิบ วัน ภายหลังรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มีผลบังคับใช้ โดยส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย อย่างไรก็ดีนายดอนได้ชี้แจงยืนยันว่านางนรีรัตน์ได้โอนหุ้นสองบริษัทดังกล่าวให้บุตรชายไปแล้วภายในกำหนด แต่ขั้นตอนทางธุรกิจล่าช้า ท้ายที่สุดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยด้วยเสียงข้างมากว่านายดอนไม่ขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรี พลเอกชัยชาญช้างมงคล แจ้งปปช.ช่วงเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ปี หกสิบ มีทรัพย์สินรวมคู่สมรสทั้งสิ้น ยี่สิบแปดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มีหนี้สิน สองล้าน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด บาท เป็นของพลเอกชัยชาญ สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยเก้า บาท ส่วนนางวิภาพรช้างมงคล คู่สมรสมีทรัพย์สิน สิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบสี่ บาททั้งหมดคือขุมสมบัติของนายกและห้ารัฐมนตรีที่ยื่นกรณีเข้ารับตำแหน่งยุคคสช.เรืองอำนาจ ยกเว้นพลเอกชัยชาญที่ยื่นเมื่อปี หกสิบ ปัจจุบันผ่านมา แปด ปีแล้ว ใครจะเพิ่มขึ้นลดลงแค่ไหน ต้องจับตาที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ถกกันในอีกไม่นานนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ